การลงมาเกิดของพวกเรานะ ไม่ได้ถูกเกณฑ์ขอซ้ำอีกครั้งหนึ่งไม่ได้ถูกเกณฑ์ ถูกถามแล้วก็แค่ให้สมัครใจเท่านั้น เราก็สมัครใจ แล้วก่อนจะลงมาก็มีการประชุมครั้งแล้วครั้งเล่าเพื่อให้ทบทวนว่าเราแน่ใจ เราก็ยืนยันว่าเราแน่ใจ ที่จริงตอนที่ประชุมก็บอกด้วยว่าสภาวะของสังสารวัฏคืออะไร สภาวะของโลกคืออะไร เราก็ยังบอกว่าเราจะลงมา แต่เราจะไม่ลงมาได้ไหม ไม่ลงมาก็ได้แต่คุณก็คอยดูนะว่าโลกมันจะกลับมันจะสลาย มนุษย์จะตกนรกมากมายแต่ถ้าหากว่าเราลงมาเราไม่ได้มาลำพังเรามากับผู้นำของเราซึ่งยิ่งใหญ่มากเนี่ยโอกาสแพ้เนี่ยไม่มี เพียงแต่ว่าชนะแค่ไหนแค่นั้นเองนะคะพอลงมาแล้วปั๊บ เราไม่ได้ตั้งตัวอันหนึ่งที่เราเสียหายก็คือว่ามันต้องผ่านระบบการเกิด ที่ต้องผ่านความทุลักทุเลของการเกิดตรงนั้นค่ะคือการทำให้ความทรงจำของเราเนี่ยเลือน พอเราจะเกิดเนี่ย ตรงนี้เป็นมันเขาคุมอยู่จังหวะนี้แหละที่เขาเอาวิบากกรรมมารองรับว่า โทษนะมึงไปตามช่องทางที่มึงทำมา ก็ไปเกิดในครอบครัวที่จนมั่งลำบากมั่งอะไรมั่งกว่าจะตะกายกลับมาได้มันก็ใช้เวลาตรงนี้นี่เองที่ทำให้ความทรงจำทั้งหมดเนี่ยมันถูกทำให้ลืม พ่อแม่เราไม่รู้เรื่องปู่ย่าตายายก็ไม่รู้เรื่องจึงไม่มีบรรยากาศใดๆที่เตือนเราให้เรานึกได้เลยสักอย่างเดียว ตัวคนเดียวจริงๆลงมาต่อสู้มันลืม แต่พอเริ่มตั้งตัวได้ปั๊บเนี่ย ละเอียดส่งบุญมาเลี้ยงนะเช่น หาคนเลี้ยงดีๆมาให้แต่ว่าตัวเราก็จะยังไม่รู้เรื่องก่อนแต่เขาก็จะส่งเลี้ยงมาเรื่อยจนกระทั่งสักวันหนึ่งที่เราเริ่มเข้าที่แล้ว ก็จะเริ่มรู้จักศูนย์กลางกาย ตอนนี้บุญเข้ามาแล้วแต่เราไม่สามารถที่จะลงไปสื่อสารที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ได้เราก็ไม่สามารถเอานั้นขึ้นมาได้มันคือกฎที่เขาบังคับเราไว้ ให้เรามีช่องทางเดียวเมื่อเรารู้อย่างนี้ก็รู้ว่าทั้งหมดมันคือการต่อสู้นะคือตอนที่จะลงมาเรารู้แล้วว่าเราจะเจออะไร เราคิดว่าเราสู้ได้แต่พอเจอจริงๆเข้ามันสู้ไม่ไหว เพราะว่ากำลังของบุญเก่ามันไม่พอ พอเหตุนี้เนี่ยเรารู้แล้วว่าเฮ้ยนี่กำลังบุญเก่าเราไม่พอเพราะฉะนั้นชาตินี้ลงมาแล้ว ทำให้บุญชาตินี้ มันหนาแน่นขึ้น วิธีการที่ง่ายที่สุดคือ นึกถึงหลวงพ่อหลวงปู่คุณยาย ถ้ายังไม่แม่นศูนย์กลางกายก็อยู่กับท่าน ถ้าแม่นศูนย์กลางกายก็ศูนย์กลางกายท่านมาซ้อนกับเรา หรือนึกให้ศูนย์กลางกายของเรากับท่านเป็นศูนย์กลางเดียวกันหลวงพ่อหลวงปู่คุณยายมหาธรรมกายเจดีย์พระบรมพุทธเจ้าอยู่ตรงนี้ทำแค่นี้แม้ทำธรรมะอื่นไม่เป็นแค่นี้เอาตัวรอดได้สบายมากที่ส่วนธรรมเป็นสถานีบุญที่ไม่มีใครทำอะไรได้โดยเฉพาะมหาธรรมกายเจดีย์ ท่านถึงได้สร้างมหาธรรมกายเจดีย์ขึ้นมาแล้วก็ให้เราไปเวียนประทักษิณเพื่อให้ทุกครั้งที่เวียนประทักษิณมันคือการชำระธาตุธรรม ทุกครั้งที่การไปเวียนประทักษิณของมนุษย์ของพวกเราทุกคนคือการชำระธาตุธรรมที่เจดีย์จะทำงานให้ เราก็กลับเข้าไปสกปรกออกมาสะอาด พอตอนที่สะอาดเนี่ยเรานึกถึงบุญเนี่ยบุญจะวิ่งเข้าเลี้ยงทันทีนี่คือวิธีการที่ท่านเลี้ยงลูกๆของท่านท่านสร้างเจดีย์ให้ เพื่อให้ลูกเนี่ยได้บุญตรงนี้วิธีนี้ง่ายที่สุดแล้วนะสำหรับพวกเราทุกคนที่จะต่อสู้สัญญาแล้วว่าจะมาต่อสู้ด้วยกันก็ต้องทำอย่าผิดสัญญาเมื่อเราลงมาแล้วเนี่ย เราต้องตระหนักในหน้าที่ของเรา เราไม่รู้เกมว่าอะไรเป็นอะไรแต่ว่าผู้นำของเราท่านทราบเกมดี เพราะฉะนั้นท่านเหมือนท่านอยู่บนหอคอยท่านเห็นว่าข้าศึกมาตรงไหนยังไงท่านก็สั่งทหารข้างล่างว่าทำยังไงแค่เราทำตามแค่นั้นน่ะทุกอย่างก็สำเร็จแล้ว อันนี้คือหน้าที่ของเราซึ่งทำเพียงแค่นี้ แล้วก็อย่าเพิ่งคิดว่าถ้าเราเอาสตังค์ไปทำบุญหมดแล้วครอบครัวเราจะทำยังไง คือถ้าเราไม่ทำอันนี้ยังไงเสียครอบครัวเราก็เผชิญ ยิ่งเราไม่ทำครอบครัวเรายิ่งเผชิญและหนักกว่าด้วยในฐานะทหารไม่ทำหน้าที่ นะคะแต่ถ้าเราทำหน้าที่แล้วยังไงมันก็จะไปได้เพราะว่า เราถวายแค่ไหนเราได้แค่นั้นเราถวายจนเต็มที่ชีวิตเราแล้วเนี่ยมันก็กลับมาเต็มที่อย่างนั้นแต่ทีนี้มนุษย์เนี่ย ที่เราเผชิญอยู่เนี่ยเพราะเรามีบาปมีกรรมมีเวรของเราเป็นตัวตัดรอนนะบางทีส่งเงินมาให้เราเป็นบุญนะสมมติส่งมาให้ก้อนละล้านมาถึงปั๊บหักกลบลบหนี้ไปบาปของเก่าที่ทำมาเหลือใช้แค่แสนเดียว 3-4 แสนก็มาโทษว่าทำบุญแล้วไม่ได้ทรัพย์ไม่ใช่มันตัดบาปไปแล้วนี่เหลือที่เหลือนี่คือกำไรที่ได้ นั่นเราเองอะไม่มีสิทธิ์รู้ว่าเราทำอะไรมา เพราะฉะนั้น play safe อะเพื่อความปลอดภัยทำทุกอย่างตามที่หลวงพ่อบอกแล้วปลื้ม ถ้าเราทำเต็มที่แม้เราจะไม่รู้มันคืออะไรแต่เราเต็มที่กับหลวงพ่อ เมื่อเต็มที่กับหลวงพ่อเต็มที่กับวิชาสิ่งที่กลับมามันคือหลวงพ่อกับวิชาส่งมาให้เรา มันเป็นสัดส่วนที่ท่านให้นะ คือท่านให้หนึ่งส่วนของท่านหนึ่งส่วนของเราเทียบกันไม่ได้ เราถวายท่านไปเต็มส่วนท่านกลับมาเราเต็มส่วนโอ้โหมันต่างกันมากมาย ไม่มีทางขาดทุนเลยไม่ว่าจะทำแค่บาทเดียว ขอให้ใจเต็มเถอะใจทำด้วยความรักหลวงพ่อเถอะค่ะมันมาที่ใจมันไม่ได้มาที่กำลังทรัพย์ เสร็จแล้วไอ้ตรงเนี้ยมันไม่ได้มาแค่ชาติเดียว มันตามไปอีกหลายภพหลายชาติค่ะ มันถ้าหากว่าเราทำอย่างอื่นเนี่ยมันก็ตามมาแค่ครั้งเดียว ก็หมดไปแต่ทำกับหลวงพ่อหลวงปู่แล้วมันตามไปอีกยาวนาน ขึ้นกับว่าท่านส่งมาให้เราเรารักษาได้แค่ไหนอธิษฐานได้แค่ไหนด้วย คือหักกลบลบหนี้แล้วอาจจะเหลือน้อยแต่ว่าเราอธิษฐาน มันก็เพิ่มขึ้นมาได้ คุณยายบอกกับป้าบอกว่าคุณต้องอธิษฐานให้คำอธิษฐานของคุณเนี่ยมันสานกันแน่นกว่ามุ้งลวดคุณยายใช้คำว่าทำให้ผังหนาแน่นขึ้นคิดดูว่าวันอธิษฐานกี่ครั้ง แล้วอธิษฐานไปเรื่อยมันจะชิน มันจะไม่ใช่แค่เป็นคำพูดที่อธิษฐานมันจะเป็นภาพ สำเร็จที่เราต้องการเป็นท่านี้แหละใช้ได้คือการทำอย่างนี้มันทำให้วิชาธรรมกายยั่งยืนไง มันเป็นการต่ออายุพระศาสนาวิชาธรรมกายยั่งยืนนี่คือบุญมหาศาลแล้ว แล้วเราทำทานเราไม่รู้เรื่องเราก็ทำไปตามกำลังของเรา แต่เราปลื้มใช่ไหมเราปลื้มตัวเราเราไม่รู้เรื่องดอกได้ทำบุญแต่สิ่งที่เราไม่รู้คือเรากำลังต่ออายุวิชาธรรมกาย อันนี้คือที่สุดแล้ววิชาธรรมกายเป็นที่สุดของโลกใบนี้โดยเฉพาะของ ภาคปราบ
เพราะเราคือ วงบุญ พระโพธิสัตว์ จะรือสัตว์ คนสัตว์ หรือวัฏฏะนี้ ด้วยปณิธาน ผ่านกล้าพร้อมยอมพลี ทุกอย่างก้าวนี้ไกลเกินกว่าจักรวาล